เรามาชมภาพเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำปฏิทินดาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของเหล่าดาราของพระนางของละครสองเรื่องนี้กันเลยค่ะนั่นก็คือท็อปจรณนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งน้องมิ้นท์ชาลิดา แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาวค่ะ แต้วณฐพร ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ เรียบหรูดูสบายค่ะ แต่จะเป็นแนวสดใสน่ารัก ในบรรยากาศที่เห็นนี้นะคะเป็นเมืองต่างอากาศริมทะเลที่ประเทศกรีซค่ะเลยต้องมีการเซตฉากหลังเป็นกำแพงขาวมีดอกไม้
อืม ค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ทีมงานยังเปิดเพลงสร้างบรรยากาศ แล้วก็เปิดพัดลมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ให้เป็นเหมือนลมทะเลค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ เปิดเพลงบิ้วด้วยนะคะ ส่วนอีกฉากหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นฉากนี้นะคะ เป็นกำแพงสีส้มสดใสไม่แพ้กัน นอกจากตัวช่วยอย่างที่บอกคือมีลมมีเพลงแล้วอีกตัวช่วยหนึ่งคือรองเท้าค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ ทำไมคะ
นี่นะคะ เพราะว่าน้องมิ้นใส่รองเท้าส้นเตี้ย ส่วนแต้วใส่ส้นสูงค่ะ เพื่อว่าเวลาถ่ายทำในฉากยืนแล้วน้องมิ้นที่สูงกว่าคนอื่นจะได้ดูเท่ากันจะได้ภาพที่สวยงามค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เรียบหรู แล้วก็ดูสบายตา
ไม่ไม่ไม่แต่เขาให้แต่
เอาใหม่
อ๋อต้องมีต้องมีเป็น
พูดว่า ใช่ใช่เอาใหม่
อ่ะ คอนเซ็ปต์ปีนี้เป็น
เรียบหรู
ดู
สบาย เราก็อยู่ซานโตรินีที่กรีซนะคะ แล้วก็มีลมมีอะไรมาช่วยบิว
มีลมเยอะ มี
อ่ามีลม
อารมณ์
เพลงมีอะไรเงี้ยสนุกสนาน
มาช่วยบิวอารมณ์มีเพลง เพลงอะไรนะ
ก็
มามามิยา
มามามิยา
เอ่อมีอยู่เพลงเดียวครับ เปิดตั้งแต่สิบโมง
ค่ะ จนถึงบ่ายสาม <laughs> ก็ลองเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆ ว่าจะเป็นโพสต์นี้โพสต์นั้นอะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนออกมาให้ให้ให้ดูแบบเข้ารูปแบบมากที่สุดนะคะ
ใช่ ครับ แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับแต้ว กี่ compose ครับวันนี้
สุดท้าย ก็เยอะมากแต่ว่าก็พอใจมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่เราก็ถ่ายกันมาทุกปีเราก็จะเห็นแบบคือเราก็เปลี่ยนคอนเซปต์แต่มันก็ยังมีการโพสต์กันอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเป็นตัวเรา
อืม
ค่ะ จะได้ชมภาพสาวๆ แล้วก็หนุ่มด้วยแบบนี้ในปฏิทินเดือนไหน
ค่ะ
ต้องรอติดตามกันวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะก็จะวางจำหน่ายกันเป็นวันแรกเลยค่ะ
ค่ะ อืม
พรุ่งนี้จะเป็นใคร
ติดตามนะคะ
ติดตามกันค่ะ
ยังไงเราก็ยังคงไม่ยอมบอกนะคะ <laughs> ว่าซุปตาดาราคนไหนอยู่เดือนไหนนะคะ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ ให้ลองเดากันดู
<laughs>